สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับสู่รายการ youngtose นะครับวันนี้นะครับมาอยู่กันในรายการ How to จุดๆๆนะครับก็คือเราจะเอาทุกอย่างในเกมนะครับมาสอนในเพียงระยะเวลาอันสั้นนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนต่อจากเมื่อกี้เลย Step Back ก็วันนี้ผมจะมาสอนชูท่าหลอกนะครับ หลอกยังไงหรือ ก็วิธีการนะครับคือเราต้องเข้าไปเอ้า ยังไม่ทันเริ่มเลย โอ้โห วิธีการก็คืออ่ะวิธีการแรกเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับผม ก็คือเราก็เข้าไปหาตัวประกบนะครับ แต่ ต้องเป็นตอนที่เราครองบอลนะโอเค เราต้อง อยู่ใกล้ๆนะครับโอเค เราเข้าไปหาตัวประกบนะครับนี้ นี่ครับอย่างนี้ครับแล้วเอา เออเนี่ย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 ประมาณนั้นเลยครับนะ ก็ให้ประกบกันเรานะครับอย่างนี้แล้วเราก็กดชูตสองสามทีนะครับ มันก็จะหลอกเองนะครับประมาณนี้นะฮะเนี่ยเลยครับถ้า ถ้าในวันนี้ท่าวันนี้ง่ายมากนะครับนะฮะ นะครับก็จะเห็นประมาณนั้นเลยครับนะง่ายๆเลย สำหรับเกมนี้โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบเลยกัน คลิปแล้วพูดอธิบายยากแต่ท่านี้ง่ายมากนะครับ โอ้โห ใครอยากให้ อ่าสอนท่าอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม นะฮะลองเข้าไปดินี่นี่เขาจะประกบเราตอนที่เขาประกบเรานะเราก็กดชุดสองสามทีนะครับเนี่ยมันก็จะหลบไปเองนะครับ เนี่ยครับลงไปเองเลยนะครับไม่ต้องอะไรเยอะเลยนะ ท่านี้ก็ใช้ได้ตลอดนะครับแบบตอนที่เราแบบ กันไม่อยู่อะไรเงี้ยเออนะครับ คือ ผมได้แรงบันดาลใจมาจากเกมนี้นะฮะแบบแบบเล่นบาสอะไรเงี้ยผมได้แรงบันดาลใจนะ และอีกท่าหนึ่งนะครับ ที่ผมสอนไปแล้วนะครับ Alley-oop นะ <laughs> หลุด นะครับอันนี้คือ Alley-oop นะครับใครจะรู้ก็ กดตัว L ได้นะครับนะเดี๋ยวผมสอน ที่แบบว่าจับบาสคว่ำลงห่วงนะครับประมาณนี้นะฮะ วันนี้ขอจบไปด้วยท่า อ่าชุดหลอก อีกหนึ่งท่าอีกหนึ่งครั้งนะครับโอ้โห โอ้ย โอเค เราเข้าไปใช่ปะ ตึ๊บๆอันนี้อันนี้ก็ลองได้นะ ผมว่ามีโอกาสเข้าอยู่อ่าแต่บางทีมันก็ไม่เข้านะบางทีมันมันก็ใช่ว่าจะเข้าตลอดอะ โอเค แหม โอเคครับผมบ๊ายบายนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ แล้วเจอกันแค่ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ มา เดี๋ยว เดี๋ยวเล่นอีกนิดนึงแล้วกันนะเอาจนจบภารกิจก่อนโอเค อันนี้ผมขอเล่นฟรีสไตล์ เล่นไงก็ได้นะไม่ต้องอะไรเยอะ เออกันเข้าไป โอเค ไม่ อืมอืมอืมโอ้ยหลุดหลุดหลุดอืมอืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ภารกิจเขาให้ผม rebound นะแต่ผมไม่ rebound เลยนะโอเค แต่ก็ช่างมันนะฮะ <laughs> อะไรวะเนี่ยโอเคบ้าบอนะครับบ้าบอคอแตก บ้าบอคอหอยพอก อุ้ยอืมดัง ดังไม่เกรงใจพี่เลยนะน้อง แม่ ยังแท้ ยังอะไรผมผมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> พูดชื่อผิดนะ โอเค โอเคครับผม โอ้ยกันไม่ได้ โอเค คราวนี้ละข้าเอาจริงแล้วนะ เดี๋ยวผมจะใช้ท่านั้นให้ดูอีกทีนึงเอ้ยดูครั้งหนึ่ง โอ้ยไม่ได้วะ <laughs> ผมจะเล่นท่ายากให้ดูสักครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ โอ้มไปดิครับโอ้โห ท่ายากท่ายาก แม่จะลงหรือเปล่า อือหือ เจอท่ายากเข้าไปเป็นไงล่ะพี่โอ้ขอบคุณครับ